โอเคนะครับ นี่ก็ได้ไปทำการทดสอบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไอตัวสีดำที่ได้มาใหม่ที่สั่งมาใหม่ตัวนี้นะครับ ก็โอเคทุกอย่าง perfect เหมือนเดิมนะครับ เสียงดีเหมือนเดิมแบตอึดเหมือนเดิมนะครับ
OHMSHOWstudio.
สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก YouTube นะครับ กลับมาพบกับโอมโชว์สตูดิโออีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ กลับมารีวิวของกันอีกแล้วนะครับอันนี้เป็นการซื้อซ้ำนะครับ ไม่ใช่ซื้อซ้ำเด็กไอ้นี่มันเป็นหูฟังบลูทูธนะครับ ที่เอาไว้ใส่วิ่งนะที่มันเป็นแบบคล้องคอนะ ทีนี้ว่าไม่ได้ซื้อซ้ำหรอกก็คือมันใช้แล้วมันดี เอ๊ะไม่ใช่สินะครับ จริงๆแล้วคือสั่งพร้อมกันนะครับ สั่งพร้อมกัน2อันนะครับ อันที่แล้วที่มารีวิวไปรอบหนึ่งแล้วอันนั้นนะสีดำใช่ไหม ปรากฏว่าผมก็เอะใจตั้งแต่ตอนที่มันแจ้งยอดแล้วนะครับคือมันคิดค่าจัดส่ง แบบเต็มๆเลยอันละชิ้นเลยแยกกันนะครับปรากฏว่ามันก็ขึ้นเหมือนกันว่า อันแรกจะส่งโดย Lazada เองนะครับ เพราะว่าสต็อกไทยอันนั้นสีแดงอ่ะอันนั้นนะแต่พอดีว่าสีดำเหมือนสต็อกไทยมันหมดนะครับ ก็เลยต้องรอหน่อยก็ใช้เวลา8วันนะครับผมมาจากจีนนะไม่ได้นานมากครับประมาณ8วันเอง ยี่ห้อเดิมเห็นไหมครับแทนลุ้นกันได้สีดำไหม แป๊บ ได้สีดำ นะครับโอเคถือว่า สินค้าร้านนี้ตรงปกนะครับใช้ได้ดีนะครับแล้วก็คือไออันนั้นน่ะลูกผมมาใช้แล้วชอบนะครับ ก็ ชาร์จแบตเต็มนะครับชาร์จแบตเต็มเสร็จปุ๊บเนี่ยอยู่ได้แบบคือใช้วิ่งอ่ะวันหนึ่งก็แค่ประมาณ ใช้จริงประมาณวันหนึ่งไม่เกิน20นาทีครับออกวิ่งนะครับ แค่นั้นเองแล้วก็เก็บนะครับอันนี้สีดำนะครับสวยสวยสีดำครับ พอนี้เป็นซิลิโคนธรรมดานะที่รีวิวไปแล้วรอบแรกนะครับ แต่นี้เอาสีดำมาให้ดูกันอันนั้นเป็นสีแดง นี่นะครับเหมือนเดิมเสียงมันดีครับเสียงมันนุ่มดีนะผมก็ชอบนะครับ ก็แอบเอาของลูกมาลองฟังอยู่บ่อยๆลูกบอกโอ้โหเนี่ยชาร์จแบตทิ้งเอาไว้ตั้งแต่ตอนนั้นก็ยังไม่หมดเลยนะครับ เป็นอาทิตย์แล้วอะนะครับยังเหลือ 40-50% อยู่เลยนะครับใช้วิ่งอาทิตย์หนึ่งจะวิ่งก็ประมาณจะได้วิ่งเต็มๆก็ประมาณ3วันนะครับ แค่นี้เองนะสีดำมาใช้ได้ดีนะครับ แบตอึดนะครับเสียงดีนะครับยี่ห้อนี้ใช้ได้ครับประมาณ100เห็นล่าสุดผมผ่านตาแป๊บๆนั้นแล้วรู้สึกจะเหลือ112บาทแต่ในยูพิกก็มีนะ111บาทแต่ไม่รู้ว่าจะนานหรือเปล่าถ้าสั่งจากจีนนะครับยูพิกแล้วเราเอาจากจีนทุกวันนี้ของยูพิกจากจีนนานเหมือนกันนะ บางอย่างก็เร็วมันเป็นอยู่ที่ร้านที่เป็น partner ที่เขาเอามาขายนะครับ โอเคเอามาให้ดูกันนะครับว่า หน้าตาของจริงเป็นแบบนี้นะครับ หูฟังบลูทูธของยี่ห้อ ตัวนี้เลย นายยี่ นะครับ ใช้ได้แบตอึดดีนะครับ เสียงดีแบตอึดโอเคนะครับนี่ก็ได้ไปทำการทดสอบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไอตัวสีดำที่ได้มาใหม่ที่สั่งมาใหม่ตัวนี้นะครับ ก็โอเคทุกอย่าง perfect เหมือนเดิมนะครับเสียงดีเหมือนเดิมแบตอึดเหมือนเดิมนะครับเปิดเครื่องมานี่เขาให้แบตเต็ม 100% มาเลยนะครับถือว่าใช้ได้นะครับ เสียงก็ยังดีเหมือนเดิมครับเสียง นี่สายแบบนี้นะอย่าลืมนะครับปุ่มที่มีปุ่ม control กับที่ชาร์จเนี่ยมันจะต้องอยู่ด้านขวาเรานะแล้วเราใส่ไปมันจะมีเขี้ยวล็อกนะครับ จุกยางตรงนี้นะมันจะมีเขี้ยวล็อกกับหูนะเห็นไหมแบบนี้ครับใส่เข้าไป มันจะล็อกพอดีมันเป็นยางนิ่มๆนะครับ เป็นยางนิ่มๆเสียงใสดีนะครับเสียงใสนุ่มดีนะครับ เสียงใสเสียงกลางชัดนะครับแล้วก็เสียงเบสเนี่ยจะไม่เยอะไม่แน่นมากนะครับเหมือนของพวก Q I Q K C Q K Z ในพวกนั้นนะพวกนั้นเบสจะเยอะนะครับ เสียงใสกลางชัดแล้วก็เบสบางๆครับเบสเบาๆหน่อยนะครับถ้าเบสถ้าเทียบกับ 100% นี้เบสตัวนี้ มันจะมาประมาณ70นะครับ แต่ว่าถ้าใครที่ชอบจริงอ่ะต้องลองยัด ลองขยับนะครับหูฟังยัดดันเข้าไปอีกนิดนึงนะดันหูฟังให้เข้าไปในหูลึกอีกสักหน่อยนึงนะครับขยับดีๆนะครับแล้วเบสมันจะลอยขึ้นนะครับเบสมันจะแน่นขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ต้องมันจะมีหูฟังจะมีเล็กกับใหญ่นะต้องใช้หูฟังอันใหญ่นะครับเบสเสียงเบสจะแน่นขึ้น แล้วยัดเข้าไปลึกหน่อยถ้าคนชอบเบสนะครับ แต่ถ้าเกิดคนใส่หลวมๆมันจะได้ยินเสียงแหลมๆกลางๆนะเสียงใสๆนุ่มๆนะฟังไงอ่ะฟังพวก rhythm ฟังป๊อปธรรมดาพวกนี้ก็ได้อยู่ครับแต่ถ้าใครที่ชอบดิสโก้หรือว่า ร็อกไปเลยเนี่ยต้องดันลึกหน่อยแล้วเบสจะลอยมานะครับเบสจะแน่นขึ้นนะครับ ก็โอเคเหมือนเดิมส่วนการใช้งานพวกนี้ก็กลับไปดูคลิปเก่านะครับคลิปอันแรกนะที่ผมทำไว้ที่เป็นรีวิวอันสีแดงนะครับอันนั้นจะมีวิธีการใช้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมทำลิงก์ไว้ให้แล้วก็ทำการ์ดเอาไว้ด้านบนนี้ก็แล้วกันนะครับรีวิวอันแรกอันสีแดงนะที่มาส่งก่อนนะครับ การใช้งานก็ไปดูตามนั้นเอานะอันนี้ก็ test แล้วผ่านนะครับเสียงดีแน่นเหมือนเดิมนะครับเสียงใสนะครับ ใช้งานก็คล่องตัวดีมันไม่มีสายอะไรเกะกะนะ แล้วแบตอยู่ได้นานดีด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ